ดูปลา เดี๋ยวเป็นจะสั่ง
อันนี้อย่าเข้าใจว่าเป็นแผนกโรงครัวนะ อันนี้เป็นแผนกโรงเหยื่อ
โอ้ยบ้างเรียบร้อยแล้วเหรอ
โอ้โหพลาน พลาน
เนื้อใสๆ กินไหม
แล้วมัน ยังสดอยู่มัน ถ้ากลางคืนอ่ะมัน จะวุ้นวุ้นนิดนิดวุ้นวุ้น
มันจะเอาเหรอเอาหัวมันไปแล้วกันนะ เออที่จะเอา
คุณหนุ่มเป็นไงบ้างครับ คุณหนุ่ม อยากทราบว่ามีโอกาสเป็นปลาบงปลาวานบ้างไหมครับเฮ้ยติดแล้วนี่
ใหญ่มากพี่มันใหญ่มาก
โอ้โห
นี่มัน
หลุด ติดมาแล้ว ติดมาแล้วครับ เข้าใจว่ามาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวเบ้อเร่อเลย2ตัวด้วยครับ เห็นแล้วครับน้ำใสๆ นี่
มันไม่ยอมขึ้น
โอ้โห
เฮ้ย เบ็ดใครวะเนี่ยมัน
อ๋ออุ้ยข้างล่างเต็มเลยอ่ะ แต่มันเป็นปลาไอ้นั่นเนี่ย
ไม่ใช่ปลาพี่สงสัยจะเห็น
อ้าว
จะเอาอะไร
เป็นบรรยากาศเล็กๆของ Rama8 โปรดตัดสินใจด่วนครับในการที่จะ ลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับ Rama8
ได้ป่ะได้ป่ะ
ปลาอะไรอ่ะทำไมไม่เคยเห็น
ไหนอ่ะไม่เห็นเลย โอ้ย
โอ
มีกางเกงไหมเนี่ยเล่น
้
เฮ้ย
น้ำเลยได้ไหมเนี่ย
ต้องโยนเดี๋ยวมันเกี่ยวขึ้นมาอีก
นี่หายเลย ตะกัว
อ๋อเอาไปปลูกไหมมีเยอะ
อ้าวทำไมสายมันหมดสปูแล้วอ่ะ มีแล้วทำไมสายมันหมดแล้ว
<laughs> เซินเจิ้นก็อย่างเงี้ยฮะ <laughs> ของผมของเซินเจิ้น
ไม่เราก็เอ๊ะมันน่าจะได้ไกลเหรอเนี่ยมันหมดแล้วเหรอวะเนี่ย
ฮะ ไม่มีการตัดสินใจฮะสาวกลับมาอย่างเดียว
แต่การที่ก็ตีดีนะ
ฮะเนี่ยเปิดซิงเลยฮะเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
เออไม่เคย ให้ใครเลย ตอนแรกผมว่าผมจะไปกรอเอาแล้วข้างล่างนี้มันหมดจริงๆเลยเหรอ
หมดแล้วพี่ไม่ผมกอเข้ามาเผื่อปลาดึงหน่อยนึงไง
ไม่ต้อง
เดี๋ยวสายมันขาด เอ๊ะมันต้องปักคัน นี่เขาทำรูปากไว้พี่เห็นไหมพี่ทอง นี่
โอ้โห
อ่านอย่างนี้ดิ
แล้วมันมีกิ๊กมันมีกิ๊กกิ๊กนี่
ใช่พี่
โอ้
ได้
เอานะครับถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับเป็นสมาชิก Rama8 รีบตัดสินใจด่วนครับปีหนึ่งเราพาท่องเที่ยวทั่วโลกครับ
คนนี้รับประกันครับ
คนนี้รับประกัน
ตังออกเองนะ
<laughs> เอาละครับ ภารกิจเฉพาะ
เราซ้อมปั่นกันมา1 ปีเพื่อวันนี้ครับ
<laughs>
ตากแดด
ซ้อมมาช้าไม่ทันน็อตสังหารปลา
โอ้โห
เมื่อวานก่อนมาก็ไปนครปฐมนะปั่นเผื่อเพื่อวันนี้
<laughs> เห็นไหมฮะ เพราะนั้น ผู้ที่ได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยนะโปรดตัดสินใจด่วน
อ๋ออันนี้จะเปลี่ยนใช่ไหม
โปรดตัดสินใจใหม่ใครที่จะเข้ามาโปรดตัดสินใจดี
โต้นี่เราโฆษณาจริงๆนะเนี่ยเราจะไปลงกระทู้นะ